นี่คือดิกกี้น้องชายของแฮกกี้นะคะ เขาก็มีบ้านอยู่ในโพรงฟันเหมือนกันค่ะ แล้วเขาก็ทำเครื่องดักช็อกโกโคล่าไว้ เพื่อที่จะต่อท่อมากินได้เสมอ Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย ถนนสาย ฟ ฟัน หนังสือเล่มนี้จะพาเด็กๆไปรู้จักแฮกกี้และดิกกี้ เจ้าแบคทีเรียที่อยู่ในฟันนะคะ ว่ามันทำร้ายฟันของเราอย่างไร มันสร้างบ้านอยู่ในฟันของเราแบบไหน ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยตีพิมพ์ตั้งแต่ในปี 1984 อายุก็ประมาณ 38 ปีแล้วนะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ เรามาดูกันนะคะ ว่าทำไมแฮกกี้และดิกกี้ถึงเป็นขวัญใจของเด็กๆและผู้ใหญ่หลายๆคนค่ะ หนังสือเล่มนี้อุทิศให้แก่เด็กๆที่ไม่ชอบแปรงฟัน ผู้ใหญ่ที่ขี้เกียจแปรงฟัน และไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในปากหากไม่ยอมแปรงฟัน นี่นะคะคือแฮกกี้และดิกกี้ค่ะ และนี่คือขนาดจริงของเขา และนี่ก็คือบ้านของแฮกกี้กับดิกกี้นะคะ นี่คือที่อยู่ของแฮกกี้ค่ะ เขาไม่ค่อยอยู่บ้านค่ะ เขาชอบไปขุดหาขนมมาลูกอมขนมหวาน และนี่ก็คือเสบียงของเขา นี่คือดิกกี้น้องชายของแฮกกี้นะคะ เขาก็มีบ้านอยู่ในโพรงฟันเหมือนกันค่ะ แล้วเขาก็ทำเครื่องดักช็อกโกโคล่าไว้ เพื่อที่จะต่อท่อมากินได้เสมอ ที่ถนนสาย ฟ ฟันนะคะ ขณะที่แฮกกี้กำลังตอกฟันซี่ใหม่ๆอยู่ก็มีลมพัดแรงเข้ามา แฮกกี้ก็เลยรีบไปหลบในบ้านนะคะ แล้วก็เฝ้าดูด้วยความตื่นเต้น พบว่าเป็นช็อกโกแลตค่ะ ทั้งสองก็เลยรีบขนเข้าบ้านเลย บางครั้งก็มีอาหารชิ้นเล็กๆมา แฮกกี้ลองกินดู แล้วก็พบว่าเป็นเนยแข็งที่ทำให้แฮกกี้ไม่สบาย ดิกกี้ก็เลยต้องมาดูแลนะคะ แฮกกี้เนี่ยมีอาการดีขึ้นค่ะ เขาหวังจะแปลงโฉมฟันทุกที่ให้เป็นที่อยู่อาศัยค่ะ แล้วก็จะขายบ้านในราคาแพงลิบลิ่ว เขาจะจ้างดิกกี้เป็นพนักงานบริษัทด้วย แล้วเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงก็เกิดขึ้นมาค่ะ มีแปรงสีฟันด้ามโตเคลื่อนเข้ามาในถนนสาย ฟ ฟัน กองทัพยาสีฟันก็แยกย้ายไปทำความสะอาด ถ้าเกิดว่าเจอเศษขนมหรือเศษช็อกโกแลตก็จะต้องช่วยกันขัดถูจนฟันขาวสะอาด เขาขนเสบียงออกจากบ้านของแฮกกี้ไป แฮกกี้และดิกกี้ต้องรีบไปซ่อนตัวทันทีค่ะ เมื่อกองทัพยาสีฟันไปแล้วนะคะ เขาไม่เจอเสบียงของดิกกี้ที่ซ่อนอยู่หลังผ้าม่านสีเหลืองค่ะ ทั้งคู่นะคะก็เลยตัดสินใจขยายห้องเสบียงให้ใหญ่กว่าเดิม และเขาก็ขุดลึกลงไปถึงประสาทฟันเลยค่ะ เมื่อใดก็ตามที่เส้นประสาทฟันถูกกระทบ มันจะทำให้เกิดอาการปวดฟันแก้มโยบวม 2-3 วันต่อจากนั้นนะคะ ก็มีเครื่องมือมีแสงส่องเข้ามาในปาก แล้วก็มีการทำความสะอาดอุดฟัน แต่ว่าบ้านของดิกกี้เป็นโพรงใหญ่อุดไม่ได้นะคะ ก็ต้องถอนออกไปเหลือไว้แต่รอยรูโบ แฮกกี้ที่กำลังโกรธนะคะ ก็ต้องถูกเขี่ยกระเด็นไปด้วย และถนนสายฟอฟันก็กลับเงียบสงบ มีกองทัพยาสีฟันน้อยๆเข้ามาเยี่ยมเยียนสม่ำเสมอ จากนี้ไปนะคะ ถ้าเด็กๆเจอเพื่อนหรือญาติมิตรของแฮกกี้และดิกกี้สองพี่น้องตระกูลแครี่ รู้แล้วใช่ไหมว่าต้องทำอย่างไร อย่าเอาลูกอมกับขนมหวานให้พวกเขากิน และอย่าลืมแปรงฟันทุกวัน แล้วแฮกกี้กับดิกกี้นะคะ หลังจากที่ลงท่อน้ำทิ้งของคุณหมอไปเนี่ย เขาก็ไปเกยตื้นอยู่ที่ชายหาดค่ะ ไม่ทำร้ายฟันของใครอีกเลย จบแล้วล่ะค่ะ ก็เป็นนิทานที่สะท้อนเรื่องจริงได้อย่างไม่น่ากลัวเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ